นิทาน เรื่องเด็กเลี้ยงแกะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ มีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่งพาฝูงแกะของเขามากินหญ้าที่แห่งนี้เป็นประจำทุกวัน เด็กเลี้ยงแกะคนนั้นเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายและต้องการหาอะไรสนุกสนุกทำ
เขาจึงร้องให้ชาวบ้านช่วยว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ากำลังกินแกะของผม
เหล่าชาวบ้านได้ได้ยิน ต่างพากันตกใจ และก็หยิบอาวุธเพื่อออกมาช่วยไล่หมาป่า แต่พอเหล่าชาวบ้านได้มาถึงทุ่งหญ้า กลับไม่พบหมาป่าเลยสักตัว เด็กเลี้ยงแกะเลยหัวเราะกลับไปว่า ฮ่าฮ่าฮ่า พวกเจ้าโดนข้าหลอกเข้าแล้วล่ะ อย่างสนุกสนาน เหล่าชาวบ้านได้ถูกหลอกรู้สึกโกรธเป็นอย่างมากที่เด็กเลี้ยงแกะโกหกพวกเขาและกลับหมู่บ้านไป อยู่มาวันหนึ่งได้มีหมาป่าออกมากินแกะของเขาจริงๆ เด็กเลี้ยงแกะตกใจมาก จึงตะโกนร้องขอให้ชาวบ้านช่วยว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ากำลังกินแกะของผม แต่ก็ไม่มีชาวบ้านคนไหนออกมาช่วยเขาเลยสักคน และสุดท้ายแล้วก็ไม่มีชาวบ้านคนไหนออกมาช่วยเด็กเลี้ยงแกะเลย ทำให้แกะของเด็กเลี้ยงแกะถูกกินไปจนหมด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการโกหกคนอื่นนั้นเป็นสิ่งไม่ดี